สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านโอ้โหสวัสดีพร้อมเพรียงจริงสวัสดีครับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐครับ
สวัสดีครับ อืม สวัสดีครับ
ผู้ชมทางบ้านครับแน่นอนครับวันนี้เจอเราสองคนพลาดไม่ได้เพราะว่ามันมีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเช่นเดิมอีกแล้วนะครับในเรื่องราวของการลดภาวะการอักเสบของเซลล์จากภายในสู่ภายนอกแล้วแถม
อืม
option ยังมีเรื่องราวของการดูแลสุขภาพผิวหน้ารวมถึงทำยังไงให้เราชะลอวัยอย่างช้าที่สุดที่จะช้าได้
อืม อืม
เหมือนอย่างหนังหน้าของเราสองคนที่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ทำให้เราดูหล่อดูดีแล้วก็
อืม อืม
สมวัยไม่ใช่สมวัยสิย้อนวัยได้มากมาย
อืม อืม
อ่ะวันนี้นะครับเรามาคุยในเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจมากพี่หมอ
อ่า
มันเป็นเรื่องราวของภาวะคนในหลายคนเนี่ย
อืม
ที่เกิดมาอยู่ในช่วงประมาณ 25-30 เริ่มมีปัญหาต่างๆพวกนี้ที่เริ่มก้าวเดินขึ้นนะเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนหนึ่งที่เคยเจอและเคยพบผ่านกับปัญหาสิ่งต่างๆพวกนี้
อืม อ่า อืม
แล้วก็เป็นปัญหาที่เราไปค้นพบไปหาเองไม่เจอ
อืม
หรือไปหาไปตรวจตามแผนปัจจุบันบางทีเนี่ยก็หาไม่เจอวินิจฉัยไม่ออกแต่ในหลักการของ
อืม
anti aging เนี่ยตั้งแต่เราที่เราได้ศึกษามาเนี่ยมันเป็นหลักการหนึ่งที่มันค้นพบได้และมันพบทางแก้ไข
อืม อ่า
อาทิเช่นที่มันมีปัญหากันมาเนี่ยพี่หมอว่าไหมคนที่เข้ามาคุยกันกับเราหลายคนเนี่ยมีภาวะที่อ้วนแล้วก็เดินทางไปเสาะแสวงหาตามสถาบันเยอะแยะมากมายอยากจะลดน้ำหนักบ้างล่ะหรือบางคนก็มีปัญหาเรื่องราวของ
อืม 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 อืม
ผื่นขึ้นเยอะแยะ
อืม
มีผื่นขึ้นเยอะแยะแล้วก็หาทางแก้ไขหาก็อยู่นั่นน่ะใช้เงินจนเปลืองทรัพย์สินเยอะแยะแต่ก็ไม่หาย
อืม เออ
หรือบางคนมีความเครียดที่มันส่งผลทำให้ผิวพรรณดูแย่ดูทรุดดูโทรมหรือบางคนทำให้แต่งหนังหน้าแล้วก็ไม่ใช่แต่งหนังหน้าแต่งหน้าแต่งตาแล้วเนี่ยหนังหน้ามันก็ไม่กลืน
อืม อืม เออแต่งหนังหน้านี่ฟังแล้วดูเหมือนแต่งหน้าศพเลยเนาะ
มันไม่ไปพร้อมกัน เอ๊ะจริงเหรอ
<laughs> เออ
โอ้ตายแล้วศัพท์บางศัพท์คำพูดบางคำพูดทำให้เราเศร้าจิต
อ้าวแต่บางคนนะพูดตรงๆนะถ้าไม่แต่งหน้านี่ดูไม่ต่างจากศพเลยนะ
จริงเหรอ
โอ้คือมันซีดไปหมดเลยอ่ะ
อ๋อวันนั้นอะ ใช้ออกงานเฉพาะวันฮาโลวีน
อ๋อชอบเอาไว้มาเลย
ใช่ฮะอ่ะ
<laughs> คือเช็ดทุกอย่างออกให้หมดแล้วก็จบเลย
ในเรื่องราวนี้เนี่ยที่พี่หมอไปศึกษามาค่อนข้างเยอะเรียกว่าพี่หมอไปเวกัสในงานประชุมของ
อืม
Anti Aging โลกเนี่ย
เออ
ทุกๆปีเนี่ยพี่หมอได้เอาเรื่องราวตรงนี้นะท่านผู้ชมทางบ้านมาช่วยและมาเป็นตัวขับเคลื่อนในการดูแลคนที่มีปัญหานี้เยอะมากๆ
อืม ใช่
7-8 พันคนที่เราได้รับการดูแลเขาอะรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ
อืม เออใช่
อ่ะมีเรื่องที่เราจะกลับมารีวิวพูดกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าเพราะว่ามันสำคัญมาก
คือก็คือมา remind ให้ฟังนิดหนึ่งซึ่งอันนี้ก็คือหัวใจหลักสำคัญของศาสตร์ชะลอวัยกันก็เลยนะในศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยเราเชื่อว่า
ครับ
aging หรือภาวะ
อืม
การชราเนี่ยเป็นโรคชนิดหนึ่ง
อืม ครับ
โรคชนิดหนึ่งหมายความว่าการเกิดแก่เจ็บตายซึ่งเราก็
อันนี้ปกติสุขอยู่แล้ว
เชื่อตามธรรมชาติว่า
ทุกคนต้องเจอ
คือธรรมชาติใช่ไหมแต่มนุษย์เราเนี่ยพยายามเอาชนะธรรมชาติถูกไหม
อ่าฮะ อ่ะเก่ง
เราควบคุมการเกิดได้ละ
ครับ
ควบคุมการตายได้ไหมนี่ก็คือสิ่งหนึ่งคืออย่างน้อยมนุษย์เราก็ก้าวไปครึ่งหนึ่งละ
แต่มันก็ชะลอได้นะ
ยืดการตายบ้างปรับเปลี่ยนอะไรต่อมีอะไรบ้าง
ครับ
ใช่ไหมแล้วเราเอาชนะได้แน่ๆคือเราเอาชนะการเจ็บป่วยได้นะโรคหลายโรคที่เจ็บป่วยแล้วต้องตายเราสามารถที่จะรักษาให้มันหายได้นี่คือบทพิสูจน์ที่การแพทย์แผนปัจจุบันได้เจริญเติบโตมาตั้งแต่ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2จนมาถึงปัจจุบันนะครับโรคภัยไข้เจ็บหลายต่อหลายชนิดเลยนะครับที่เราสามารถที่จะประทังดูแลทำให้หายขาดหรือแก้ไขบำบัดได้เพราะเราพบว่าโรคเหล่านั้นมีต้นเหตุนะแล้วเราก็ก้าวข้ามถัดไปก็คือเรื่องของความแก่ความชราซึ่งเราคิดว่าเมื่ออายุมากขึ้นทุกคนต้องแก่ทุกคนต้องชราในปัจจุบันศาสตร์ชะลอวัยเราพบว่าการแก่การชราเนี่ยมีต้นเหตุเพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปทุกคนแก่ขึ้นจริงแต่บางคนแก่เร็วบางคนแก่ช้าการแก่เร็วแก่ช้ามีปัจจัยที่มันเป็นตัวคำตอบดังนั้นถ้าเรารู้ว่าปัจจัยเหล่านี้ทำให้เราแก่เร็วและปัจจัยเหล่านี้ทำให้เราแก่ช้าเราก็ไปลดปัจจัยที่ทำให้เราแก่เร็วซะ
อืม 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 ครับ อ่า อืม ครับ อืม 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 ครับ
แล้วเราก็ไปส่งเสริมปัจจัยที่ทำให้เราแก่ช้าซะ
อืม
มันก็ทำให้เราชราได้อย่างมีคุณภาพ
อืม
เข้าใจยังนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราพบว่าสาเหตุของความชราอย่างหนึ่งเนี่ยเกิดจากร่างกายของเราขาดภาวะสุขภาพสมบูรณ์สูงสุด
เออ
สุขภาพสมบูรณ์สูงสุด
สุขภาพสมบูรณ์สูงสุดเออเป็นคำพูดที่ดูดีนะสุขภาพสมบูรณ์สูงสุด
ใช่ภาวะสุขภาพสมบูรณ์สูงสุดเนี่ยในศาสตร์ชะลอวัยเขาเรียกว่า optimal health
อ่าฮะ
optimal health optimal health แปลว่าภาวะที่ร่างกายเรามีทุกสิ่งอย่างครบถ้วนหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมน
อ่า วิตามินนะ
สารอาหารอะไรทั้งหลายนะสารอนุมูลอิสระที่ทำให้เราแก่ก็มีน้อยๆสารอาหารที่มีประโยชน์เราก็มีเยอะๆฮอร์โมนแล้วก็มีเยอะๆสารเคมีสารสื่อประสาทสารต้านการอักเสบในร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่
เออ
100% เหมือนรถออกมาใหม่ๆอะ
โอ้ยมันก็ขับหน้ามันเลย
น้ำมันเต็มถัง น้ำมันเครื่องเครื่องยนต์หัวสูบหัวเทียนทุกอย่างใหม่สะอาดหมดจด
อืม ดูดีเนาะ
เรียกว่าเวลาขับอะไรโอ้โหเร่ง speed เต็มที่ไปไหนมาไหนสบายบือ
โอ้ ครับ
พอเราใช้ไปใช้ไปใช้ไปถูกไหมน้ำมันก็เริ่มหมดน้ำมันเครื่องก็เริ่มดำหัวเทียนก็เริ่มบอด
อืม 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 บอด
สายพานก็เริ่มกระตุก
แบตเตอรี่ก็เริ่มแบบน้ำกลั่นไม่เติม
ใช่ พอเราเร่งเครื่องแล้วเป็นไง
อืด
อืดบ้างควันดำบ้างอะไรบ้างเราเริ่มรู้สึกแล้วเรา
และแถมควันดำอีก
คนที่ขับรถเนี่ยถึงจะไม่รู้เรื่องเครื่องยนต์เนี่ยแต่เวลารถใหม่ๆจะรู้สึกเครื่องมันเบามันนิ่งมันไม่มีกระตุกมันไม่มีขยึกขยักแต่พอเครื่องมันรถมันเก่าๆสตาร์ท
อืม อืม อืม
สตาร์ทกี่ทีกว่าจะติด
โอ้ยว่าแล้วเดี๋ยวต้องเอารถไปทำบ้างแล้วเนี่ย
ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะภาวะอย่างเงี้ยบางทีเราเป็นคนขับเราก็รู้ละเฮ้ยรถเริ่มเก่าแล้ว
เนี่ยแหละพี่เป็นคนขับเพราะฉันเป็นคนนั่ง
เออ <laughs> นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับคนหลายคนก็อยู่ในร่างกายของเราก็เหมือนรถแหละบางทีเราไม่ได้เป็นหมอนะเราไม่รู้เรื่องอะไรต่อไม่ได้หรอกแต่เราสัมผัสแล้วเรารับรู้ได้ว่าเฮ้ยร่างกายฉันไม่เหมือนเดิม
ครับพี่ เออ อืม
นะ เครื่องกระตุกตอนเช้าตื่นสาย
อืม ไม่ค่อย alert
นะ ใช่
อืม
สีรถยนต์เริ่มหมองเริ่มด้านไม่เงาชะแวบเหมือนสมัยก่อน
เหมือนสีผิวหน้าเราเริ่มหมอง
สีผิวเริ่มหมองคล้ำริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นเริ่มตามมา
เออ
แรงเครื่องตกเคยทำงานโอ้โห3
เออ
4 5 6 งาน
เปียอยากนอน
มันทำไม่ไหวทำได้ไม่เท่าเดิมทำได้ไม่เหมือนเดิมนะเริ่มอ้วนขึ้นนะน้ำหนักตัวเริ่มเพิ่มขึ้นพยายามคุมอาหารพยายามออกกำลังก็ไม่ลง
ไม่ ไม่รอด บางคนมีทรายบางคนแบบเป็นลักษณะของผมร่วง
ผมร่วงบ้างอะไรบ้าง
เล็บขาดฉีกง่าย
ริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นบ้างสมรรถภาพของร่างกายแย่ลงเป็นผื่นแพ้ง่ายขึ้นผิวเป็นผดเป็นสิวเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่
อ่า
ซึ่งในบางครั้ง
อ่า
เราก็ต้องบอกเลยว่าเวลาที่รถของเรามีปัญหาแบบนี้เราไปให้ช่างแก้บางทีช่างก็เจอนู่นเจอนั่นเจอนี่พอเจอเสร็จปุ๊บซ่อมกลับมาดีขึ้นสักแป๊บหนึ่งแล้วเป็นไง แล้วก็กลับสู่สภาพเอ๊ะมันเริ่มเหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วก็รอวันไอ้นั่นเสียไอ้นู่นเสียไอ้นี่เสีย
อ่า
เข้าใจไหมคือรอวันว่ามันจะอะไรแต่ละอย่างจะเสียบ้าง
อ่า
ดังนั้นแล้วเนี่ยภาวะ suboptimal หรือ subclinical condition คือภาวะเหมือนรถเราเริ่มเก่านั่นแหละ
ครับ
บางครั้งเนี่ยเราตรวจ เช็คสุขภาพ
อืม
เอารถไปเข้าเช็คสภาพทุก 5,000 ทุกหมื่นโลทุก 20,000 ทุก 50,000 ช่างมันก็ทำตามรูทีนอะทำตามปกติก็ปกติดีแต่มันไม่ได้มานั่งบอกนี่ตอนนี้สายพานคุณเนี่ยนะเหลือ
อืมอืม อืม อืม
70% นะอีก
อืม
10% มันจะแย่แล้วนะแล้วมันจะขาดแล้วนะไม่ได้บอกแต่บอกสายพานปกติแต่จริงๆแล้วมันปกติไหม
อืม อืม
มันไม่ปกติหรอกมันไม่ได้เต็มร้อย
อืม อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าทุกอย่างมันเต็มร้อยเนี่ยมันก็จะกลับไปสภาพเดิม
อ
ในศาสตร์ชะลอืวัยเราเชื่ออย่างนั้นในบางครั้งนี่นะเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของสารอะไรทั้งหลายเนี่ยในการตรวจสุขภาพประจำปีเขาไม่ได้ตรวจกันหรอก
ม เออ อืม
เขาดูแค่ความดันเบาหวานไขมันซึ่งจะตรวจเจอจริงๆป่วยแล้วก็รักษาไป
ไปแล้วแบบว่าล้มหมอนอนเสื่อ
แต่ในบางครั้ง มันกำลังกระพือกระพือสวิงขึ้นสวิงลงอย่างเงี้ย
มันมีอาการนะสิอย่างเงี้ย
มีเวลาไปตรวจโรงพยาบาลคุณหมอเคยบอกไหม ตอนนี้นะคุณนอนไม่ดีนะน้ำตาลอาหารการกินคุณก็ไม่ดีนะต่อไปถ้าเกิดคุณยังทำอย่างนี้อีกคุณจะจบชีวิตด้วยแบบนี้แบบนี้ไม่
ไม่มีเลย ไม่ใช่ไม่มีอ่ะ
มันไม่มีเวลาไง
คือมันต้องรอให้ล้มก่อนพอล้มพอไม่ไหวปุ๊บค่อยใช้ยา
ดังนั้นพอไปตรวจเนี่ยระดับน้ำตาลสวิงสวิงสวิงแค่นี้จริงๆแล้วมันเริ่มผิดปกติแล้วแต่หมอก็จะบอกว่าปกติเพราะมันอยู่ในระดับปกติมันเหมือนสายพานไง
อืม อืม
สายพานอะยางเป็นยังไงยางอะสึกไป 20-30% แล้วแต่เขาบอกยางปกติครับยังใช้ได้ต่อ
พี่หมอพูดอย่างนี้ไปนึกถึงว่าคนที่ใช้รถมันจะมีระยะเวลา10,000กิโลใช่ไหมแต่ว่าไอ้ช่วงระหว่าง10,000น่ะประมาณ8,000เนี่ยมันเริ่มมีอาการแต่เขาบอกไม่ต้องต้องรอหมื่น
เริ่มมีอาการแล้ว ไอ้เราก็ไม่รู้ว่าเขาบอกปกติช่างบอกปกติเราก็ขับไปสิปรากฏว่าไปตายคลางถนนอะไรอย่างนี้เป็นต้น
เออ ใช่ ก็ใช้ไปสิอย่างเงี้ยเออ เออเพราะรอหมื่นไม่ทัน
นะเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับเปรียบเทียบแบบนี้ท่านผู้ชมนึกออกเลยว่า
อืม ครับ
suboptimal health เนี่ยคือภาวะที่เราเจออยู่บ่อยๆมากคนละเรื่องกับการเป็นโรคนะ
อืม อืม
คือเมื่อไหร่ที่คุณเป็นโรคคุณก็รักษาไปแต่ในบางครั้งเราพบว่าคนหลายคนรู้ตัวเลยว่าเฮ้ย
ครับ อืม
ฉันตรวจสุขภาพประจำปีนะฉันไม่เป็นโรคอะไรเลยแต่สมรรถภาพฉันไม่เหมือนเดิมนะ
อืม อืม
เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียอ้วนง่ายลดน้ำหนักลงยากท้องผูกผิวแห้งขี้ร้อนขี้หนาวทนต่อความเครียดไม่ค่อยได้ต้องกินน้ำตาลแล้วจะสดชื่นขึ้นนะอาการประมาณแบบนี้นะครับ
อืม กาแฟสักแก้วช่วงบ่ายๆบ่ายสามบ่ายสี่ปุ๊บต้องทานกาแฟ
คือรวมๆแล้วไม่รู้จะระบุเป็นโรคอะไรดี
หมอบอกว่าไม่รู้คุณไม่เป็นอะไรคุณไป
เออ
calm down ตัวเองอย่างเดียว
ใช่แต่เราอะรู้ตัวว่าเราผิดปกติ
แต่ anti aging อะพูดถึงตรงนี้ดีมากคือรู้
เออ ในสภาวะนี้นะครับเรามีการตรวจเช็คได้แต่การตรวจเช็คนั้นจะเป็นคนละแบบ
อืม ครับ
กับการตรวจแบบแพทย์แผนปัจจุบันที่ตรวจเพื่อคัดกรองโรค
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นการตรวจนี้จะตรวจละเอียดตรวจในระดับของการทำงานของเซลล์ตรวจระดับฮอร์โมนตรวจสารสื่อประสาทตรวจระดับของ antioxidant ตรวจอนุมูลอิสระนะตรวจเรื่องการอักเสบตรวจเรื่องสารอาหารวิตามินเกลือแร่กรดไขมันในกระแสเลือดตรวจรหัสพันธุกรรมโอ้เรามีการตรวจ
อืม อืม ตรวจยีนนะสิเป็นสิ่งที่ดีด้วย
เรามีการตรวจเยอะแยะมากมายซึ่งการตรวจเหล่านี้จะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย
อ่าฮะ ครับ
เราจะต้องกลับมาทำยังไงเฮ้ยรถของเราสมมตินะไปตรวจเช็คตามอู่เรียบร้อยเสร็จสับแต่ถ้าเกิดว่ามีสักเครื่องหนึ่งเอาไปจิ้มเสร็จปุ๊บเฮ้ยตอนนี้สายพานคุณนะ70นะคุณสามารถแก้ให้มา80 90ได้นะ
อืม โอ้ พูดถึงไม่มีเลยแบบเนี้ย
ไอ้ตรงนี้นะคุณจะต้องอย่างนี้นะไอ้ตรงนี้นะการใช้แอร์ของคุณนี่นะคุณใช้แอร์เปิดเปิดปิดปิดมาตลอดอย่างนี้นะถ้าเกิดคุณยังใช้อย่างนี้ต่อ่ไปแอร์คุณพังแน่แล้วมันจะไปกระตุกไฟตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้นะถ้าตรวจแล้วเจออย่างนี้ได้นะ
ใช อืม
เราจะได้รู้ไงจะได้เฮ้ยต่อไปนี้ไม่ได้แล้วฉันจะต้องปรับพฤติกรรมการเปิดปิดแอร์ของฉันใหม่การสตาร์ทรถของฉันฉันต้องสตาร์ทแบบนี้สตาร์ทเสร็จแล้วฉันค่อยมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เพื่อช่วยให้รถของเรายืดอายุการใช้งานไปได้นานเท่านานนี่แหละคือศาสตร์ชะลอวัย
อืม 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 นี่แหละท่านผู้ชมทางบ้านครับพอฟังแล้วคิดออกทันทีรถของคุณนะบางทีเนี่ยคุณสตาร์ทไปอย่างนี้คุณจอดอย่างนี้คุณเร่งเครื่องอย่างนี้คุณทำอะไรหลายๆอย่างที่คุณนึกและคาดคิดไม่ถึง
เออ อืม อืม
มันเลยกลับกลายละออกมาพอมาเป็นร่างกายเราเนี่ยเราใช้ร่างกายของแต่ละวันตื่นเช้ามายันเข้านอนเนี่ย
เออ
แล้วคุณนอนวันละ5ชั่วโมงบางทีคุณนอน3ชั่วโมงตามหลักต้องนอน7ชั่วโมง
ใช่ อืม อืม
มันมีอะไรที่มันเสื่อมมันแก่และปัญหามันเกิดใน moment หลาย
อืม
moment เนี้ยแล้วมันทำให้พอเซลล์เราเสื่อมปั๊บเนี่ยผลพวงมันออกมาทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยคุณไม่สามารถล่วงรู้ได้
ใช่ ใช่
แต่หลักการของ anti aging เนี่ยมันสามารถล่วงรู้ได้โดยการที่เราตรวจวัดและประเมินผลอย่างทฤษฎีนี้ที่พี่หมอไปนำมาจากที่อเมริกาที่เวกัสที่ยุโรปมาเนี่ยมันเป็นทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมากครับแล้วมันจะแก้ไขได้งั้นช่วงนี้นะเราไปเบรกก่อนท่านผู้ชมว่าเพราะว่าช่วงหน้านะครับเราจะเอาจากเคสจริงๆเคสจริงๆที่เข้ามา
ใช่ อือฮึ อืม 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 อืม
consult แล้วมีปัญหาแล้วเข้ามาทุกครั้งเนี่ยมานั่งถาม
อืม
แล้วนั่งคุยกันปรากฏว่าเป็นเรื่องราวคล้ายๆกับรถที่คุณใช้หรือบ้านที่คุณอยู่งั้นเดี๋ยวเรากลับมาฟังมารับคุยมาช่วงชมกันต่อมาช่วงชมว่าสิ่งที่คุณช่วงชอบนะครับมันจะแก้ไขปัญหาของช่วงชีวิตของคุณยังไงเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าครับ
อืม อืม